ข้อ สอง สมัยที่ เจ็ดสิบสี่ นายเขียวและนายฟ้าเป็นตัวการในการกระทำความผิดตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบสาม โดยการแบ่งหน้าที่กันทำ เมื่อนายเขียวตีหัวนายเทาแต่ไม่ถูก เพราะนายเทาหลบทัน นายเขียวและนายฟ้าจึงมีความผิดฐานร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหก ประกอบมาตรา แปดสิบ และมาตรา แปดสิบสาม ส่วนการที่ไม้กระเด็นพาดไปถูกกระจกรถยนต์ของนายม่วง ซึ่งจอดอยู่ห่างออกไปแตกเสียหายนั้น นายเขียวไม่มีเจตนาจะทำให้เสียทรัพย์โดยเล็งเห็นผล และก็ไม่ได้มีเจตนาทำให้เสียทรัพย์โดยพลาด เพราะวัตถุแห่งการกระทำเป็นคนละประเภทกัน นายเขียวและนายฟ้าจึงไม่มีความผิดฐานทำให้เสียทรัพย์ ส่วนนายเหลืองได้ร่วมวางแผนกับนายเขียวและนายฟ้าไปตีหัวนายเทา แต่ไม่ได้ร่วมเดินทางไปกระทำความผิดด้วย จึงไม่เป็นตัวการในการกระทำความผิดร่วมกับนายเขียวและนายฟ้า แต่การช่วยวางแผนของนายเหลืองเป็นการช่วยเหลือหรือให้ความสะดวกก่อนที่นายเขียวและนายฟ้าจะร่วมกันกระทำความผิด นายเหลืองจึงต้องรับผิดฐานเป็นผู้สนับสนุนในการกระทำความผิดของนายเขียวและนายฟ้า ตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา สองเก้าหก ประกอบมาตรา แปดสิบ และมาตรา แปดสิบหก การที่นายชมพูโทรศัพท์ไปหานายเขียว ก็เพียงเพื่อเล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นให้นายเขียวทราบเท่านั้น นายชมพูไม่มีเจตนาก่อให้นายเขียวกระทำความผิดต่อนายเทา ตามประมวลกฎหมายอาญา มาตรา แปดสิบสี่ วรรคหนึ่งแต่อย่างใด นอกจากนี้ นายชมพูไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆ ในการที่นายเขียวตีหัวนายเทา จึงไม่มีความผิดฐานร่วมกันพยายามทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยไตร่ตรองไว้ก่อน ตามมาตรา สองเก้าหก ประกอบมาตรา แปดสิบ และมาตรา แปดสิบสาม